เอาละครับผมสวัสดีช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมทาง Escape นะครับผมกดติดตามกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับกำลังใจกันด้วยนะ สำหรับเอ่อวันนี้พูดถึงตอนช่วงเวลานี้พูดถึงเรื่องคุณ พี พี ดี ได้ถามมานะครับ Floki Inu Farm หน่อยนะครับ เราก็เข้าไปดู ตัวนี้มีแววนะครับผมเพราะว่าเข้าไปดูแล้วมีอ่า audit นะครับผมผ่าน CertiK อ่าตัว Critical กับ Major ผ่านนะครับผมหรือมันไม่มีอะไรวะมันเลยผ่าน เฮ้ยเป็นไปได้ว่ามันอาจจะไม่มีอะไรหรือเปล่า เออเราคิดในแง่แต่เปอร์เซ็นต์ในการป้องกันค่อนข้างสูงนะ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ในส่วนของ Binance บี เอส ซี นะครับผมมีคนเก็บอยู่ สองพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด คนถือว่าน้อยมากนะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่ามันเพิ่งเข้าตลาดมาได้ไม่นานนะครับผมตั้งแต่เดือนสิบเอ็ดนะครับผมมีการ ขยับขยายของตัวเหรียญไปเรื่อยๆนะครับผมดูไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีอะไรที่แบบดูน่าตื่นเต้นนะครับผมแบบขึ้นลงแบบหวาดเสียวหวาดเสียวไม่ค่อยมีนะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยเขาบอกชัดเจนนะครับในไอตัวที่มันเป็นคำเตือนนะเขาจะบอกไว้ข้างล่างสุดอย่างเงี้ยแหละเขาบอกชัดเจนนะครับผมว่าตัวนี้ไม่เกี่ยวกับ Shiba inu นะไม่มีความเออไม่ใช่ขออภัยครับไม่เกี่ยวกับ Floki Inu แต่อย่างใดนะครับผมและการลงทุนของคุณอาจจะมีความเสี่ยงได้เสมอนะเพราะว่าเหรียญตัวนี้เป็นเหรียญ meme parody นะครับผมคือเหรียญล้อเลียนนะ เอ่อตัว Tech เอ่อ reward นะครับผมตัว Sale Tech เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะครับถ้าเราจะซื้อตัวนี้เราจำเป็นต้องตั้งสลิปไว้ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมเข้าเข้าเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับผม เดี๋ยวนะขอขอดูก่อนอ๋อซื้อ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่าฮะแต่ขายต้องตั้ง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ค่อนข้างสูงนะผมมองนะครับผม คริปโต ดอท คอม มีตัวนี้เหรอเดี๋ยวผมขอเข้าไปดูหน่อยนะครับผมไม่ ตลาดมันไม่น่าจะไม่ไม่เห็นนะ อาจจะไม่อัปเดตนะครับผมเดี๋ยวผมลองเข้าไปดูก่อน ตัว Floki Inu มีไหมในตลาดมีว่ะ <laughs> เออมีว่ะ วอลลุ่มที่เกิดการซื้อขายค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผม มีมีมีใน คริปโต ดอท คอม มีนะครับ แต่ในไอตัวนี้ยังไม่อัปเดตนะ Coinbase มีด้วยเหรอถ้ามี Coin มีใน Coinbase แสดงว่าก็อยู่ในระดับหนึ่งนะครับผมที่น่าจะโอเคอยู่แต่เป็นถ้าเป็นเหรียญที่จะใช้น่าจะเป็นเหรียญเก็งกำไรมากกว่าที่จะเอามาใช้จริงนะครับผมสำหรับผมผมมองนะ ผมชอบนะสำหรับเว็บไซต์ที่แบบว่าเข้าไปปุ๊บแล้วกดได้เนี่ยมันมันรู้สึกดีนะ ตอนนี้ Market Cap อยู่ เก้าแสนหนึ่ง นะครับผมค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะพอสมควรนะผมว่าแล้วก็ตัว pool ที่เอ่อ liquidity lock pool นะครับผมอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะก็ราวๆ เอ่อหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนสิบของ ไม่เฉดเลยนะ ใช้ความคิดก่อน บางทีสมองก็จะเบลอๆนะครับผม เก้าแสนหารห้าหมื่นเท่าไหร่ปะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของไอตัว liquidity ก็ถือว่าเป็นระดับหนึ่งที่ค่อนข้างน่าพอใจนะ ถ้ามันน้อยเกินไปมันไม่ค่อยโอเคนะสำหรับผมผมมองอย่างนั้นนะครับเมื่อคุณถือเหรียญเขากล่าวไว้นะครับผมว่าคุณถือเหรียญตัวนี้นะครับผมคุณจะได้รับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ reward จาก Floki นะครับผมแล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี ซี Liquidity Lock ไว้แล้วนะครับผมของ Dexsale นะก็ว่ากันไป สำหรับตัวนี้เอ่อเพิ่งเปิดมาได้พฤศจิกายนนะครับผมคนติดตาม สี่ร้อยเก้าสิบหก คนก็ถือเป็นเรื่องที่ปกตินะ มันน้อยอยู่แล้วแหละ ไม่มีใครที่แบบจะเยอะขนาดนั้นหรอก ถ้าเปรียบเทียบหมัดต่อหมัดกับ Floki ไม่ได้ พูดเลยว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะครับ แล้วก็ไม่และแทบว่าไม่เห็นฝุ่นกันเลยนะ บอกตรงนี้ก่อนนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะเข้ามานะครับผม ก็สามารถเข้ามาได้นะครับ ส่วนใหญ่อะมันก็เป็น buy sell transaction ทั่วไปปกติ มันไม่ได้มีอะไรเยอะกันกว่านั้นนะ ในส่วน roadmap ผมพยายามดูแล้วว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านั้นไหม คือมันไม่มีอะไรที่เรียกว่าใหญ่โตขนาดนั้นนะ เพราะช่วงที่ผมดูเนี่ยมีแต่ ตัวบอกตลาดบอกถึง Audit บอกถึง NFT Market Marketplace ของเขาแล้วก็ Floki Farm Metaverse ของเขาแค่นั้นเองนะ ไอ้ที่สำคัญสำคัญมีแค่ตัวนี้นะสามตัวเนี้ยตัวอื่นแทบจะไม่ค่อยมีอะไรสำคัญเลยแบบตัวอื่นแนวการตลาดแล้วก็ช่องทางอย่างเดียวนะครับผมไม่ได้มีอะไรที่ดูเป็นสาระสำคัญสักเท่าไหร่นะ สำหรับใครที่อยากจะซื้อนะครับผมสามารถซื้อได้ผ่าน Pancake Swap โดยกดเข้าไปนะครับผม แล้วก็ คุณก็เลือกนะครับ โดยการมันจริงมันถ้ามันกดเข้าไป auto มันก็ไม่มีปัญหาแล้วล่ะ ศูนย์ เอ็กซ์ หก นะ ไปดูด้วยนะครับผมว่าตรงไหมนะ ศูนย์ เอ็กซ์ หก นะ ถ้าแบบกดไปไม่ตรงนี่ก็ซื้อไปอาจจะไม่ใช่ตัวนั้นนะครับผมต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับผมไม่ใช่ import token แบบ ไม่ลืมหูลืมตาตรงนี้ต้องระวังด้วยนะ อีกอย่างหนึ่งการใช้ Pancake Swap ทุกครั้งนะครับผมอยากจะเตือนเสมอนะว่าให้เรามาระวังทุกครั้งและในทุกๆการกระทำเสมอนะครับผมไม่งั้นมันจะเกิดปัญหาขึ้นได้นะ ตอนนี้ตัวเอ่อตัว Coin Market อ่า Coin Market Cap ยังไม่ได้อัปเดตนะครับผมผมว่าราคานี้ก็เป็นราคาที่ อืมกี่ศูนย์กี่ตัววะเนี่ยศูนย์สองสี่หกตัวนะ ก็เป็นราคาที่ดูเป็นราคาที่ไม่โหดร้ายจนเกินไปนะครับผม แต่อย่าลืมนะว่ามันคือมีมี่นะ มันไม่ใช่เหรียญหลัก ไม่ใช่เหรียญที่เอาไว้ใช้งานอะไรได้เยอะ มันไม่ใช่ utility นะครับผม ในอนาคตเฟสสามที่เขาบอกว่า NFT NFT Marketplace เนี่ย เรายังไม่เห็นนะครับผม อย่าไปอย่าไปเชื่อทั้งหมดนะ ส่วนตัว holder ที่เขาเก็บไว้เนี่ย ผมพยายามเข้าไปดูใน contract ที่เกิดขึ้นนะครับผมเขาน่าจะแบ่งจนกลายเป็นตัวเศษนี่แหละครับผมที่เกิดขึ้น การผ่าน audit ส่วนหนึ่งเป็นสิ่งสำคัญนะครับผมในการเลือกนะ พยายามดูนะว่าเฮ้ยมันมีความเกี่ยวข้องอะไรกันไหม ผมว่าผมต้องดูใน Pancake Swap นะ เพื่อแบบตรวจสอบนะ ดูใน Pancake Swap อันสุดท้ายดิ ใครเป็นคนโอนเข้ามา ตอนนี้ Deployer ของเขามีเหลือเท่าไหร่ แม่เจ้า อืม นี่พี่แกเล่นโอนเข้าไปทั้งหมดเลย แล้วใครจะพัฒนาต่อไปแล้วกรณี การจะบอกว่า tokenomics ของมันจะเกิดอะไรขึ้นมาได้ในอนาคตจำเป็นต้องมีผู้พัฒนานะครับผมใครที่บอกว่าไม่จำเป็นต้องมีผู้พัฒนาหรอกนะมันทำของมันไปได้เองเพราะเป็น decentralized นะครับผม ระบบมันยังไม่สมบูรณ์นะคุณคุณครับ มันยังไม่ได้ออกมาโดยที่เราจะได้เห็นว่าเอ้ย NFT Marketplace Floki อ่า Farm Metaverse เป็นยังไงนะครับผม ผ่าน audit แต่ผู้พัฒนาหายเกลี้ยงอย่างนี้ก็ไม่ work นะ สำหรับดูในกระเป๋าพัฒนานะครับผมรู้สึกเหมือนว่าเขาจะ ทิ้ง ทิ้งจะบอกทิ้งโปรเจกต์ก็อาจจะไม่ได้เต็มร้อยนะเขาอาจจะเขาจะแยกแยกออกนะครับผมแต่ดูดูทรงแล้วล่ะดูทรงที่เกิดขึ้นนะจากการที่เขาโอนโอนย้ายถ่ายเทเหรียญนะครับผมไป เอ่อ ไปที่ตัว Pancake Swap หมดเลยเนี่ย นี่ผมพยายามดูนะเผื่อว่าเขาจะเก็บไว้เหรียญกระเป๋าต่างหากของเขานะ อืม สำหรับคนที่ ผมจะพยายามพูดให้ง่ายที่สุดนะแรงจูงใจในการทำอ่ะมันอยู่ส่วนหนึ่งมันอยู่ที่เงินส่วนหนึ่งมันอาจจะไม่อยู่ที่เงินนะครับผมอันนี้ไม่ได้ผิดถูกอะไรนะบางคนอาจจะทำเพราะว่าแรงจูงใจในมุมมองอื่นนะครับผมซึ่งเป็นสิ่งที่ดีในตัวที่ส่วนต่างที่มันออกมาเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมาต่างหากนะครับผมที่มันเกิดจากตัว address นะที่เป็น contract address นะครับ มันก็จะทำให้เป็นส่วนหนึ่งในการรับส่งนะ อย่างตัวเนี้ย Floki Farm Token นะครับผมที่เกิดขึ้นเขาก็จะมีการเข้ามานะเข้ามาเข้ามาเข้ามาแล้วก็ transaction fee ก็จะไอ้นี่ไปนะครับ ผมพยายามส่องดูนะหลายๆจุดนะครับผมที่เกิดขึ้นนะ โอกาสในการดำเนินการของตัวนี้โอ้โห บี เอ็น บี value value โคตรต่ำเลยเว้ย คนซื้อถือว่าน้อยพอสมควรนะเนี่ย อืม สามสิบสามดอลลาร์เองเหรอน้อย สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาซื้อนะครับผมผมก็บอกได้อย่างหนึ่งนะว่า ทุกครั้งที่คุณเข้ามาซื้อนะคุณก็ต้องพยายามดูหน่อยว่าเอ้ย อย่างแรกเลยนะไอตัว dev อะมันเก็บเหรียญไว้อยู่หรือเปล่าเพราะอย่างน้อยที่สุดถ้า dev มันเก็บเหรียญไว้อยู่บ้างนะครับผมก็จะเป็นอะไรที่สามารถตอบได้ว่าเฮ้ยเขายังมีมีโอกาสที่จะพัฒนาต่อไปไม่ใช่แบบว่า dev ไม่เก็บเหรียญอะไรไว้เลยเนี่ยเดี๋ยวผมพยายามดูกระเป๋าห้าหกกระเป๋าแรกก่อนนะ เผื่อจะมีอะไรที่แบบเออ dev เข้ามาซื้อหรืออาจจะเป็นแบบคนอื่นเข้ามาซื้อนะครับผม โดยส่วนใหญ่ที่เห็นก็จะเป็น swap token swap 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 อืม อืมกระเป๋าห้าใบ กระเป๋าห้าใบแรกน้อยไปว่ะสิบเจ็ดวัน มีการเคลื่อนย้ายถ่ายเทเหรียญไปตรงนี้ด้วย หลายคนอาจจะรู้สึกเบื่อนะครับผมสำหรับในช่วงเวลานี้แต่เป็นช่วงเวลาสำคัญนะครับในการดูนะผมจะพยายามดูให้เร็วที่สุดเท่าที่เร็วได้นะครับผม อืม ตัวนี้มีความเสี่ยงหลักอันนึงนะที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นความเสี่ยงที่อันตรายนะครับผมคือ เมื่อ เมื่อ dev ไม่มีเก็บเหรียญไว้เลยเนี่ย โอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดขึ้นมาในอนาคตเนี่ยหรือไม่มีผู้พัฒนาต่อเนี่ยเป็นไปได้นะครับผมยังไงก็ระวังตรงส่วนนี้ไว้ด้วยนะครับ โดยรวมๆแล้วผมว่าตัวนี้ถือเป็นตัวที่มีแววนะ แต่แน่นอนที่สุดว่าผมพูดความเสี่ยงเสมอนะครับผมและไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินนะแต่อย่างใดนะครับผม ผู้ลงทุนควรพิจารณาในการลงทุนเสมอนะครับผมผมมองตัวนี้ว่าตัวนี้มีคุณสมบัติที่จะขึ้นเหรียญขึ้นนะ แต่เมื่อ dev เทเหรียญออกทั้งหมดเนี่ยผมไม่ผมไม่ชัวร์ว่าอนาคตมันจะมีสิ่งที่คุณจะได้เห็นป่านะครับผม เช่น NFT Marketplace NFT Metaverse Floki Farm Metaverse พวกนี้เนี่ยอาจจะอาจจะไม่ได้เห็นนะ โดยรวมสรุปขอสรุปเป็นสุ่มเสี่ยงดีกว่านะครับผม โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ